ข้อมูลถูกสร้างและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อฝึกฝนโมเดล AI แต่โมเดล AI เหล่านี้กำลังมองหาอะไรในข้อมูลกันแน่ พวกมันกำลังมองหารูปแบบ รูปแบบคือพฤติกรรมซ้ำๆที่สามารถระบุได้ โมเดล AI มีความสามารถในการจดจำรูปแบบเหล่านี้ได้ดีเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกมันสามารถเข้าถึงข้อมูลจำนวนมาก ยกตัวอย่าง LinkedIn คุณเคยสงสัยไหมว่า LinkedIn แนะนำคนที่คุณอาจรู้จัก หรือตำแหน่งงานที่คุณอาจสนใจได้อย่างไร นั่นคือการวิเคราะห์รูปแบบในการทำงาน มันไม่ได้อิงจากแค่ connection หรือประวัติการหางานของคุณเท่านั้น แต่ยังอิงจากพฤติกรรมของผู้คนทั่วโลกที่มี connection หรือความสนใจในงานที่คล้ายคลึงกัน ที่น่าสนใจจริงๆ คือแพลตฟอร์มอย่าง LinkedIn อาจมองหารูปแบบไม่เพียงแค่ในเครือข่ายมืออาชีพ และความชอบงานของคุณ แต่ยังรวมถึงเวลาที่คุณใช้งานบนแพลตฟอร์มด้วย ตัวอย่างเช่น หลายคนมักจะเปิดแอปในช่วงพักกลางวันหรือหลังเลิกงาน ดังนั้นแอปอาจจะแนะนำ connection ใหม่หรือโพสต์ใหม่ในช่วงเวลานั้น การระบุรูปแบบนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่บนแพลตฟอร์มอย่าง LinkedIn เท่านั้น แต่เกิดขึ้นกับหลายบริษัทในหลายแอปและแพลตฟอร์ม ลองนึกภาพถึงประโยชน์ของการเข้าใจว่าผู้ใช้ต้องการอะไรจริง ๆ หรือแม้แต่การสร้างเทรนด์ในการบริโภคใหม่ๆ ตามความต้องการของตลาด ความเข้าใจนี้ช่วยให้บริษัทสามารถปรับแต่งบริการสำหรับผู้ใช้แต่ละคน ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้และเพิ่มความพึงพอใจ มันคือการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ลองนึกถึงช่วงเทศกาลฟุตบอลโลก อะไรคือสินค้าที่ขายดีที่สุดก่อนเริ่มการแข่งขัน คุณอาจกำลังคิดถึงเสื้อทีม การมองเห็นแนวโน้มการซื้อขายเสื้อทีมนี้ อาจสร้างความได้เปรียบทางการค้าที่ไม่เหมือนใครให้กับบริษัทต่างๆ ทั้งยังสามารถช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือคุณสมบัติใหม่ๆได้อีกด้วย ทุกคลิกทุกไลค์ทุกการค้นหาล้วนเป็นข้อมูล โมเดล AI ประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลนี้ เพื่อมองหารูปแบบและความเชื่อมโยงต่างๆ จากรูปแบบเหล่านี้ AI จะสามารถปรับแต่งประสบการณ์ให้เหมาะกับคุณโดยเฉพาะ ทำให้ทุกอย่างดูน่าสนใจและตรงใจ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่รู้ว่าคุณต้องการอะไร แถมยังรู้ก่อนคุณอีกด้วย แล้วโมเดล AI รู้จักรูปแบบพวกนี้ได้อย่างไร คำตอบคือผ่าน Machine Learning นั่นเอง